นะครับบอร์ดแอร์ซัมซุง Fix Speed ธรรมดานะครับ อันนี้น่าจะมาด้วยอาการบอร์ดไม่ทำงานหรือว่าเปิดไม่ติดอะไรประมาณนั้นเนาะ จากที่สังเกตเบื้องต้นนะครับตัวนี้เป็น นี่ IC ภาคจ่ายไฟส่วนมากจะเสียเนาะสำหรับบอร์ด รุ่นนี้เนาะจะเป็นรุ่นที่ใช้ อะไร <laughs> น้ำยาเบอร์22นะครับ R22 เนาะนี่ IC มันก็จะเป็นเบอร์นี้นะครับ GOP 253 PN นะครับนี่ จะเสียบ่อยจะเห็นว่าแผ่นปริ้นจะมีรอยความร้อนค่อนข้างจะสูงจะรอยเข้มๆนะครับไม่ แล้วก็มาอีกตัวหนึ่งตัวนี้ ฟิวส์ตัวนี้เช็คด้วยนะครับส่วนใหญ่ก็จะขาดด้วยฟิวส์สีแดงๆนี่ ประมาณนั้นเลยส่วนใหญ่ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะตัวนี้เสีย ไอตัวนี้จะมีสายต่อเข้าในส่วนของ terminal ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนกับ ตัวจำกัดเรื่องของกระแสด้วย thermo fuse อยู่ด้านหลังเนาะ เนี่ยลองแกะมาดูว่า เสียด้วยหรือเปล่าขาดด้วยหรือเปล่านะครับ โอเคลาไปก่อนค่ะ